เพื่อไทยเรื่องที่วัดใจเรื่องที่ต้องเฉือนเนื้อเพื่อไทยได้เป็นรัฐบาลนะครับเชื่อว่านะครับถ้ามีการพูดถึงเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลอีกเนี่ยหลายๆคนคงเบื่อนะครับคงเบื่ออย่างรุนแรงเลยนะครับเพราะว่าไม่รู้ว่าจะเล่นแง่อะไรกันให้เยอะแยะมากมายล่าสุดนี้นะครับก็มีการบีบคอจากที่พรรคร่วมรัฐบาลมาอีกว่านะครับจะต้องแบ่งโควต้ากระทรวงให้เรียบร้อยก่อนโหวตนายกรัฐมนตรีแล้วเพื่อไทยจะเอายังไงต่อก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าหลายๆคนอาจจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเบื่อในเรื่องของการเมืองเบื่อเรื่องของว่าเมื่อไหร่ก็จะจัดตั้งรัฐบาลได้สักทีอะไรสักทีอย่างที่บอกว่าวันนี้นะครับเราก็คงจะต้องติดตามกันต่อไปอย่างที่บอกว่าเพื่อไทยเองนะครับทีแรกคิดว่าตัวเองนะครับจะไปเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลเพราะว่าตัวเองมีถึง141เสียงแต่จริงๆแล้วฝั่งขั้วอำนาจเดิมเขาต้องการให้เพื่อไทยไปเป็นนั่งร้านนะครับให้กับเขานะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เรื่องของการตกลงในการจัดตั้ง รัฐบาลคงไม่ใช่เรื่องง่ายๆแน่นอนครับว่าเขาคงไม่ทำตามเพื่อไทยทุกอย่างเพราะอะไรครับถ้าเขาทำตามเพื่อไทยทุกอย่างแสดงว่าเพื่อไทยต้องเป็นแกนนำแต่วันนี้เขามีเงื่อนไขมีการต่อรองเพราะจุดประสงค์ของขั้วอำนาจเดิมอย่างที่ผมบอกว่าจุดประสงค์ของขั้วอำนาจเดิมเนี่ยเขาไม่ได้ให้เพื่อไทยมาเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลแต่เขาให้เพื่อไทยมาเป็นนั่งร้านให้พวกเขาสามารถกลับมาเป็นรัฐบาลได้เพราะอะไรครับเพราะเขาไม่สามารถนะครับที่จะกลับมาเป็นรัฐบาลได้ในสนามเลือกตั้ง เพราะอะไรครับเพราะเมื่อวันที่14พฤษภาคม2566เนี่ยประชาชนได้ทำการฝังกบขั้วรัฐบาลเดิมเนี่ยไปเรียบร้อยแล้ว อย่างชัดเจนเพราะฉะนั้นเขาไม่มีโอกาสที่จะกลับเข้ามาเป็นรัฐบาลได้ผ่านผลของการเลือกตั้งได้เด็ดขาดถึงแม้ประชาชนจะเลือกเขามาแต่ผลของการเลือกตั้งเขาไม่สามารถกลับมาเป็นรัฐบาลได้แต่ตอนนี้นะครับเพื่อไทยกำลังจะไปเป็นนั่งร้านให้กับขั้วอำนาจเดิมเนี่ยกลับมาเป็นรัฐบาลนะครับเป็นสิ่งที่ประชาชนไม่ต้องการเพราะประชาชนได้ออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงในการเลือกตั้งเมื่อวันที่14พฤษภาคมแล้วว่าให้ขั้วอำนาจเดิมน่ะไปเป็นฝ่ายค้านนะแล้วให้นะครับฝ่ายค้านเดิมน่ะกลับมาเป็นรัฐบาลนะ แต่วันนี้เพื่อไทยกลับไม่ทำตามเจตนารมณ์ของประชาชนเพื่อไทยไม่ทำตามเจตนารมณ์ของประชาชนเลย ยอมที่จะไปเป็นนะครับนั่งร้านให้กับขั้วอำนาจเดิมเพื่อให้ตัวเองได้เป็นรัฐบาล แล้วอ้างเหตุผลสารพัดนะครับว่าที่ตัวเองต้องทำแบบนี้เพราะว่านะครับปากท้องประชาชนรอไม่ได้เศรษฐกิจรอไม่ได้ทุกอย่างรอไม่ได้คำถามคือวันนี้นะครับประชาชนอยู่กับขั้วรัฐบาลเดิม4ปีเต็มๆที่ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงและไม่มีอะไรดีขึ้นและวันนี้เพื่อไทยกำลังไปจะไปเอาขั้วรัฐบาลเดิมกลับมาเป็นรัฐบาลเพิ่มเติมคือมีเพื่อไทยเข้าไปแล้วอะไรมันจะเปลี่ยนแปลงได้ในเมื่อประชาชนก็รู้อยู่แล้วแทนที่วันนี้พรรคเพื่อไทยเองจะทำตามฉันทามติของประชาชนทำตามที่ประชาชนต้องการนั่นก็คือสมมุติว่าวันนี้แน่นอนครับประชาชนก็รู้ทุกคนก็รู้ว่า การที่จัดตั้งรัฐบาลไม่ได้นะครับเงื่อนไขที่มาโดนล็อกเอาไว้นั่นก็คือเงื่อนไขของสวที่ให้มีสิทธิ์มาโหวตเลือกนายกตามรัฐธรรมนูญนะครับมาตรา272นะครับที่รัฐธรรมนูญได้เขียนเอาไว้ซึ่งรัฐธรรมนูญฉบับนี้ตามที่เรารู้ก็คือรัฐธรรมนูญที่เขียนและร่างโดยเผด็จการรัฐประหารและเผด็จการรัฐประหารก็แต่งตั้งสวนะครับสวชุดนี้มานะครับเพื่ออะไรครับเพื่อจะมาขัดขวางระบอบประชาธิปไตยของประชาชนที่ผ่านการเลือกตั้งไม่ให้การจัดตั้งรัฐบาลของประชาชนนะครับสามารถผ่านไปได้แต่แทนที่เพื่อไทยจะลุกขึ้นมาต่อสู้และเพื่อไทยเนี่ยจะลุกขึ้นมาสู้กับประชาชนไม่ยอมทำตามคำสั่งนะครับสวไม่ยอมทำตามคำสั่งเผด็จการรัฐประหารแต่วันนี้นะครับเพื่อไทยกลับทำตามที่สวสั่งเพื่อไทยกำลังก้มหัวให้กับสวเพื่อไทยกำลังนะครับซุกใต้ปีกสวเพื่อไทยกำลังไปอยู่ใต้อุ้งตีนของสวหรือไปอยู่ใต้อุ้งตีนของเผด็จการรัฐประหารเพื่อเพียงเพื่อให้เพื่อไทยได้เป็นรัฐบาลและจัดตั้งรัฐบาลแล้วอ้างสารพัดที่จะอ้างแน่นอนครับว่าเรื่องนี้เพื่อไทยเองนะครับก็ต้องมีบทเรียนที่จะต้องจ่ายเพื่อไทยเรื่องที่วัดใจนะครับเรื่องที่ต้องเฉือนเนื้อเพื่อได้เป็นรัฐบาลเชื่อว่าหลายๆคนนะครับคงจะ เมื่อพูดถึงการตั้งรัฐบาลเนี่ยนะครับหลายๆคนก็คงจะหงุดหงิดหรือเบื่อหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับเพราะว่าไม่รู้ว่าจะมีการเล่นแง่นะครับกันไปถึงไหนเยอะแยะมากมายล่าสุดนี้ก็มีการบีบคอนะครับจากว่าที่พรรคร่วมรัฐบาลมาอีกว่านะครับต้องแบ่งโควต้ากระทรวงให้เรียบร้อยก่อนที่จะโหวตนายกรัฐมนตรีแล้วเพื่อไทยจะเอายังไงต่อนะครับเชื่อว่านะครับเชื่อว่านะครับหลายๆคนเนี่ยก็คงจะเบื่อแล้วนะครับจะคงจะเบื่อการเมืองแต่อย่าเพิ่งไปเบื่อเลยครับเพราะว่าไม่รู้ว่าจะมีการเล่นแง่อะไรกันเยอะแยะมากมายล่าสุดเนี่ยนะครับมีการบีบคอที่พรรคร่วมรัฐบาลมาอีกว่าต้องแบ่งโควต้ากระทรวงให้เรียบร้อยก่อนโหวตนายกรัฐมนตรีพร้อมมีข่าวนะครับว่ามีการขู่หากไม่ทำเรื่องนี้จะไม่โหวตให้นายเศรษฐาทวีสินเนี่ยนะครับหรือว่าเสี่ยนิดเนี่ยแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยเนี่ยแถมยังมีข่าวออกมากดดันพรรคเพื่อไทยเปลี่ยนตัวแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเพราะว่าเสี่ยนิดเองเนี่ยพูดไม่เข้าหูทำนองที่ว่าเห็นว่าการเปลี่ยนขั้วรัฐบาลนะครับรัฐมนตรีเดิมก็ควรจะเปลี่ยนกระทรวงซึ่งคนที่น่าจะไม่เข้าหูคือนายอนุทินชาญวีรกุลหัวหน้าของพรรคภูมิใจไทย เพราะข่าวว่านะครับต้องการคุมสาธารณสุขต่อและอาจรวมถึงนายวราวุฒิศิลปะอาชาหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนาที่อยากจะดูกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับ ต่อว่านะครับแต่ให้จับตานะครับพลังงานและกระทรวงเกษตรและสหกรณ์สองกระทรวงนี้แย่งกันสนุก มีกระทั่งข่าวว่าที่พรรคร่วมรัฐบาลเขาแบ่งโควต้ากันเรียบร้อยแล้วและเสี่ยนิดพูดแบบนี้คือมันดูท่าทางไม่ค่อยจะน่าไว้วางใจถ้าเสี่ยนิดขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วคราวนี้อำนาจเต็มในการจัดตั้งครม.ซึ่งความเป็นหัวหน้าใหม่ทางการเมืองก็ไม่รู้ว่าจะเจรจาออมชอมอะไรได้มากแค่ไหนหรือใช้อำนาจตัวเองเต็มๆแบบไม่สนเสียงพรรคร่วมจึงมีข่าวการบีบให้เอาอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรบุตรสาวของนายกทักษิณ อดีตนายกทักษิณชินวัตรเนี่ยนะครับเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีแทนเพราะนายทักษิณเนี่ยก็เก๋าเกมอยู่ในแวดวงทางการเมืองมานาน เพื่อนพ้องเยอะคนในพรรคพลังประชารัฐก็มาจากเพื่อไทยซะเยอะถ้าเป็นอุ๊งอิ๊งก็พอจะเจรจาได้คุยกับลูกสาวไม่ได้ก็คุยกับพ่อได้มั้ง สูตรการแบ่งครม.เบื้องต้นที่ออกมาก็คือว่าสส9คนเนี่ยได้รัฐมนตรี1เก้าอี้นะครับนับดูเนี่ยเพื่อไทยเอาไปทั้งหมด16เก้าอี้ภูมิใจไทยเอาไป8เก้าอี้นะครับพลังประชารัฐไป5เก้าอี้นะครับรวมไทยสร้างชาติเนี่ย4เก้าอี้ประชาชาตินะครับ1เก้าอี้ชาติไทยพัฒนา1เก้าอี้รวมแล้ว35เก้าอี้ที่นิ่งที่สุดก็คือ พันตำรวจเอกทวีสอดส่องจากพรรคประชาชาติได้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมส่วนคมนาคมภูมิใจไทยน่าจะพยายามตบมาให้ได้ แต่ข่าวว่านะครับจะยกให้นายประเสริฐจันทร์ลวงทองเลขาธิการพรรคหรือไม่ก็นายสุริยัตจึงรุ่งเรืองกิจแกนนำกลุ่มสามมิตรแล้วภูมิใจไทยไปเอากระทรวงด้านสังคม กระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับคนที่เล็งอยู่ก็คือนายสมศักดิ์เทพสุทินแกนนำกลุ่มสามมิตรแต่ข่าวว่าทางพลังประชารัฐจะส่งร้อยเอกธรรมนัสพงษ์เผ่าเลขาธิการพรรคเข้าไปเป็นตัวชิงนะครับตอนนี้นะครับทางพรรคร่วมก็ส่งสัญญาณนะครับแบ่งเก้าอี้ให้เสร็จก่อนค่อยโหวตนายกรัฐมนตรีเพื่อไทยก็ลำบากใจนะครับ พลังประชารัฐหรือภูมิใจไทยถอยออกไปก็กลายเป็นรัฐบาลเสียงปิ่มน้ำแล้วคราวนี้จะโดนกรรมตามสนองก็คือสภาจะร่มรัวๆเหมือนที่เพื่อไทยทำสภาร่มตอนปลายรัฐบาลประยุทธ์เพื่อบีบให้ยุบสภาและก็จะกลายเป็นรัฐสภามหาสนุกนะครับถ้าเพื่อไทยเป็นรัฐบาลก้าวไกลไปเป็นฝ่ายค้านปรากฏว่า พรรคที่เพื่อไทยตกลงเก้าอี้รัฐมนตรีไม่ได้ ก็ไปกับพรรคก้าวไกลไม่ได้กลายเป็นพรรคอิสระก็โหวตตามกำลังเงินนะครับสะพัดหรือเปล่าไม่รู้นะครับส่วนพรรคประชาธิปัตย์นั้นลองไปนับโควต้าเก้าอี้ตามที่เป็นข่าวไม่เหลือเก้าอี้รัฐมนตรีไว้ให้แล้วจ้าไปร่วมกับรัฐบาลก็ดูสมสารไปเนาะ เชิดหน้าเป็นฝ่ายค้านรีแบรนด์พรรคไปเถอะอาจทำงานกับก้าวไกลได้ถ้าเอาตัวแท้งบางคนที่ชอบด่าก้าวไกลไปเก็บนะครับจริงๆแล้วนะครับครั้งที่วันวานยังหวานอยู่ก้าวไกลยังเตรียมนะครับร่วมหอโรงกับพรรคเพื่อไทยถ้าว่ากันตามข่าวนะครับการจัดโผครม.แรกตั้งแต่ยัง ทำ MOU 8 พรรคร่วมก้าวไกลก็แทบจะเน้นไปทางนะครับกระทรวงสังคม อาจเอากระทรวงเศรษฐกิจแค่การคลังที่วางตัวนางสาวสิริกัญญาตันสกุลเนี่ยเอาไว้มาตั้งแต่แรกเพื่อไทยเจรจาจากกระทรวงเศรษฐกิจง่ายฝ่าแต่ไหนๆก็แยกกันแล้วมาถึงขั้นนี้แล้วเลือกแล้วจะย้ายขั้วไปง้อขอคืนดีก้าวไกลก็คงจะยากหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนะครับพูดแนวถูกคุมถุงชนด้วยและก้าวไกลเขาก็มีมติแล้วว่าจะไม่โหวตให้นายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทย มันก็เหมือนกับประกาศเป็นศัตรูกันไปเลยไกลๆนะครับและยิ่งการย้ายขั้วจัดตั้งรัฐบาลด้วยเหตุผลที่ว่าสวไม่เอาก้าวไกลและพรรคไม่มีนโยบายแก้มาตรา 112 คือหลายคนว่ามันฟังไม่ค่อยขึ้นนะครับเรื่องของการแก้มาตรา 112 เนี่ยเสนอมาสิไม่เห็นด้วยก็ใช้เสียงสภาตีตก หรือถ้าไม่อยากอภิปรายให้เป็นข่าวขอประธานสภาขอประธานในที่ประชุมทำประชุมรับก็ได้นะครับหรือให้ประธานสภานะครับก็ใช้ดุลยพินิจตีตกเองไม่ระบุวาระระเบียบวาระโดยบอกว่าอาจจะสุ่มเสี่ยงต่อการขัดรัฐธรรมนูญมาตรา 49 ศาลรัฐธรรมนูญก็ส่งสัญญาณว่าสำนวนที่ร้องมานะครับ กับเรื่องของพรรคก้าวไกลนะครับหาเสียงแก้มาตรา 112 ไม่ถึงกับถูกยุบพรรคแค่เตือนให้เลิกการกระทำเห็นว่าเข้าข่ายขัดนะครับมาตรา 49 จริงถ้ายุบพรรคต้องให้กกต.ทำสำนวนส่งมาใหม่ ใครเป็นนางแบบนะครับก็ต้องเหนื่อยหน่อยนะครับล่าสุดนายภูมิธรรมเวชยชัยเนี่ยรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยมาช่วยแบ่งเบาภาระนางแบบนะครับโดยการโพสต์ว่าการดำเนินการนะครับการของพรรคการเมืองของพรรคเพื่อไทยในครั้งนี้นะครับกับความพยายามที่คลายความขัดแย้งที่ดำรงอยู่มาเป็นเวลายาวนานถึง 20 ปีนะครับหัวใจสำคัญคือแต่ละฝ่ายยอมถอยออกคนละก้าวให้มาอยู่ในจุดที่ทำงานร่วมกันได้เพื่อสร้างประโยชน์ให้กับประเทศและประชาชน ขบวนทัศน์เดิม ในทางการเมืองนะครับมองพรรคการเมืองเป็นคู่แข่งคือการเอาชนะคะคานกันปัจจุบันนะครับถึงเพิ่มอารมณ์เหยียดหยามด้อยค่าอีกฝ่ายที่ไม่ใช่ฝ่ายของเราอย่างหนักหน่วงโดยเฉพาะในสื่อสังคมออนไลน์หากเปลี่ยนมุมคิดโดยใช้การเมืองเป็นเวทีที่การพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้ร่วมกันทำงานร่วมกันช่วยสลายขั้วความขัดแย้งและนำพาบ้านเมืองออกมาจากลมของความขัดแย้ง การคิดและดำเนินการเพื่อให้ประสบความสำเร็จในภารกิจใหญ่เช่นนี้มิใช่เรื่องง่ายๆสำหรับพรรคเพื่อไทยเพราะในอดีตเราเคยเป็นฝ่ายถูกกระทำมาโดยตลอดแต่ภายหลังการพูดคุยแลกเปลี่ยนกันภายในพรรคพวกเราได้ข้อสรุปที่ตระหนักดีว่านะครับหากจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ดีของสังคมอย่างที่ทุกคนคาดหวังพรรคต้องคิดใหญ่นะครับด้วยใจที่ใหญ่ใจที่กว้างภายใต้สถานการณ์ทางเลือกที่คับแคบอย่างยิ่งพรรคเพื่อไทยจำเป็นจะต้องทำงานกับความคิดความรู้สึกของทุกคนภายในพรรคอย่างมากพรรคเพื่อไทยจำเป็นจะต้องแสวงหาทางเลือกที่ดีที่สุดและเป็นรูปธรรมโดยเปิดใจกว้างนะครับจับมือทำงานร่วมกับพรรคการเมืองที่ล้วนแล้วแต่ได้รับคะแนนเสียงมาจากการเลือกตั้งมาจากประชาชนเพราะนี่คือตัวแทนของประชาชนส่วนหนึ่งที่ประเทศที่ต่างๆก็มีสิทธิ์และเท่าเทียมกัน นายภูมิธรรมยอมรับว่าการตัดสินใจในครั้งนี้ของพรรคเพื่อไทยเรายอมเสียต้นทุนทางการเมืองนะครับบางส่วนนะครับด้วยความเชื่อว่าทารกที่เพิ่งคลอดออกจากครรภ์มารดาล้วนผ่านความเจ็บปวดฉันใดการเปลี่ยนแปลงเพื่อสิ่งใหม่ที่จะเกิดย่อมผ่านความเจ็บปวดฉันนั้นพรรคเพื่อไทยจะใช้ความมุ่งมั่นตั้งใจทำงานเพื่อพิสูจน์ตนเองต่อประชาชนเรารับผิดชอบในสิ่งที่เราคิดเราทำโดยอนาคตจะเป็นบทพิสูจน์ก็แล้วแต่ใครจะคิดว่าการตัดสินใจนี้เป็นทางเลือกที่ดีที่สุดเพื่อคลี่คลายนะครับสลายความขัดแย้งหรือไม่แต่บางคนเขาว่ามันก็ยิ่งทำให้เกิดความ การแบ่งขั้วทางการเมืองคือขั้วอำนาจเก่าและขั้วอำนาจใหม่อำนาจเก่าก็คือนะครับนักการเมืองหน้าเดิมๆที่ซูเอียผลประโยชน์กันได้อำนาจใหม่ก็คือกลุ่มทางการเมืองใหม่ที่หวังสร้างความเปลี่ยนแปลงตามอุดมคติของตัวเองซึ่งฝ่ายที่ไม่ชอบขั้วใหม่เขาก็มีหลายเรื่องที่ต้องฟันเฟือง และไม่รู้ว่าจะกระเทือนนะครับและไม่รู้ว่าจะกระเทือนใจกันเยอะหรือเปล่าก็คือมีการวิพากษ์วิจารณ์ว่าหนึ่งเนี่ยนะครับที่สุดพรรคเพื่อไทยก็ไม่ได้พรรคเพื่อประชาชนแต่เป็นพรรคเพื่อนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีเพราะการตัดสินใจนะครับที่จะเอาพรรคลุงหรือพรรคพลังประชารัฐพรรครวมไทยสร้างชาติเข้ามาร่วมรัฐบาลก็เพื่อจะหวังเสียงของสวและมีคนเชื่อว่าสองลุงนั่นแหละจะเป็นตัวประกันความปลอดภัยให้กับแมวได้ถ้าเอามาร่วมรัฐบาล ดังนั้นนะครับ พันหมื่นเหตุผลให้อ้างยังไงก็ได้นะครับเพื่อไทยฉีก MOU แน่ๆเพราะตอนผลเลือกตั้งออกมาก็เหมือนกับว่าจะโดนนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์รวบหัวรวบหางออกมาจัดตั้งรัฐบาลเลยก็เสียหน้าด้วยที่ไม่ได้เป็นตามแผนแลนสไลด์อารมณ์ก็เลยดูนะครับเวียงเวียงหน่อยที่ให้ก้าวไกลไปหาเสียงสวสนับสนุนเองพอเขาหาไม่ได้ให้พรรคอันดับ2จัดตั้งรัฐบาล จากนั้นก้าวไกลดึงสติเท่าไหร่ก็ไม่ค่อยจะอยู่นะครับเรื่องนายทักษิณที่ทางพรรคเพื่อไทยต้องสงวนท่าทีอย่างมากที่จะไม่มี action อะไรเลยแม้แต่จะเป็นบุคคลสำคัญของพรรคให้เป็นเรื่องของบุคคลไปมิฉะนั้นไม่แน่นะครับจะกลายเป็นเงื่อนไขให้เกิดม็อบเคลื่อนไหวอีกเหมือนกับกกปส. 2เมื่อก่อนนะครับเพื่อไทยเคยพูดมาตลอดว่านะครับตัวเองเป็นฝ่ายประชาธิปไตยก็ไม่รู้ว่าต่อไปจะพูดคำนี้แล้วใครจะโห่เอาหรือไม่ตอนนี้นายภูมิธรรมออกมาช่วยนางแบกแล้วว่า เราจำเป็นจะต้องตัดสินใจในสถานการณ์ที่คับแคบและต้องยอมเสียต้นทุนทางการเมืองบางส่วนเพื่อให้ประเทศชาติเดินหน้าต่อได้แต่ท้ายที่สุดไม่พอนะครับเสียหน้าที่จะถูกตีตาผสมพันธุ์เผด็จการจะทำให้พรรคเพื่อไทยตอบโต้อย่างไรค่านี่แหละฝั่งประชาธิปไตยโวยนะครับแบบนี้นะครับ มีคนนะครับปรามาสว่าเพื่อไทยสูญพันธุ์แน่ในการเลือกตั้งครั้งหน้าเพราะประชาชนจำเหมือนที่ทำกับงูเห่าก้าวไกลแพ้ยุบพรรคในเขตการเลือกตั้งที่ผ่านมาแต่เอาจริงๆโอกาสที่พรรคจะลดขนาดมันพอมีไม่ถึงกับสูญพันธุ์เพื่อไทยเล่นการเมืองมานานคะแนนหลักในพื้นที่มีแฟนคลับมีเพียงแต่ว่าทำพื้นที่และผลงานทีๆหน่อยตอนนี้ก็เห็นเริ่มเปลี่ยนนโยบายประชานิยมทำทันที ทางเพจ Facebook รัวๆนะครับทั้งแจกหมื่นลดค่าน้ำมันค่าน้ำพักหนี้เกษตรกรส่วนเรื่องค่าแรงที่เขาบอกไว้ก่อนแล้วว่านะครับขึ้นเป็นขั้นบันไดนะครับอยู่ได้4ปีได้ถึง600นะครับแต่ที่วัดใจคือเพื่อไทยจะยอมไปให้ยกร่างรัฐธรรมนูญใหม่หรือยุบสภาเลือกตั้งใหม่หรือไม่ถ้าทำแล้วอยู่ไม่เต็มวาระข่าวว่าทางเพื่อไทยนะครับเคยคำนวณว่าขบวนการคือทำประชามติโดยครม.นะครับเสนอให้ยกร่างใหม่ทั้งฉบับหรือไม่ตั้งสสรหรือยกตั้งสสรจากนั้นพอได้รัฐธรรมนูญจะเอาไปทำประชามติอีกครั้งเวลาก็ราวๆสัก2ปีกว่าๆเท่ากับอยู่ได้ไม่ครบเทอมดังนั้นสสรครั้งนี้ก็คือเดิมพันสูงจะยกร่างอย่างไรให้เป็นคุณกับฝ่ายที่มีอำนาจณขณะยกร่างรัฐธรรมนูญกลไกอำนาจมันเป็นเรื่องซับซ้อนแต่ธรรมชาติเบื้องต้นคือแต่ละคนก็ต้องการมีอำนาจและคงอำนาจเสียดายที่ประเทศไทยวุ่นวายในวันนี้ถ้ามองแบบนางแบกไม่ใช่เพราะเพื่อไทยแต่เพราะกติกาที่บิดเบี้ยวที่ให้สวโหวตเลือกนายกนี่แหละครับคือสิ่งที่เกิดขึ้นนี่แหละครับคือมุมมองของนักวิชาการที่เอามานำเสนอให้กับประชาชนได้รับทราบกันอย่างที่บอกว่าวันนี้ ไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นยังไงถ้าวันนี้นะครับยึดตามฉันทามติของประชาชนผลก็คงจะไม่ออกมาแบบนี้แต่เนื่องจากว่านะครับเพื่อไทยนะครับไม่ยึดฉันทามติของประชาชนเองนะครับแล้วทำตามที่พรรคต้องการซึ่งแน่นอนครับว่ากระแสมันก็ต้องสวนกลับเพราะตอนนี้มันกลายเป็นว่าเพื่อไทยทำอะไรเพื่อตัวเองทำอะไรเพื่อทักษิณตลอดนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าทุกอย่างยึดตามฉันทามติของประชาชนยึดนะครับสิ่งที่ตัวเองเคยไปหาเสียงอภิปรายหาเสียงไว้ทุกอย่างมันก็ดำเนินไปด้วยดีแต่วันนี้เพื่อไทยทำตัวเองแท้ๆมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ